ผมรอดครับ
สวัสดี
ครับ
พวกเราบาโบ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดเซฟวันโก
เซฟวัน
เราก็มาถึง อี พี กันที่สองกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันโก จาก อี พี ที่หนึ่งที่เราสุ่มได้ตลาดเซฟวันโกนะครับ กติกาก็จะขึ้นตามนี้เลยครับ
กติกามีอยู่ว่าเราจะทำการสุ่มชุดสุ่มคนที่จะได้ใส่ไปทำภารกิจ ถ้าทำครบทั้งสามภารกิจได้จะได้รับเงินรางวัลสามร้อยบาทนะครับ
ก็เหมือนเดิมครับผม ก็จะมีภารกิจสามภารกิจต่อหนึ่งสถานที่ เดี๋ยวเรามาสุ่มภารกิจ เอ้ย เดี๋ยวเรามาสุ่มชุดกันก่อน
เออ
เรามาสุ่มชุดกันก่อน
มีมีใบ้ไหมฮะว่าชุดนี้ชุดอะไร
เดี๋ยว โอ้โห เหลือ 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 เหลือกี่ชุดอะเหลือสามชุดอะ แต่ไม่บอกดีกว่า
โอเค
แต่ผมไม่ใส่อะครับ
เดี๋ยวไม่บอกดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดกันก่อน สุ่มชุดเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปสุ่มคนกันต่อ
อ่า
ผมผมเล่นไปแล้วนะ จะมีเหลือสามคนนี้ นี่
มาทีมงาน
ขอครับ
เออ
ผมผมจับได้ไหม เพราะว่า
ได้ครับ
ผมเป็นคนเล่นโอเค
ได้ครับ มาผมถือไม้ให้คุณเองนั่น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 
ชุดดีๆเหอะไม่เอาแปลกอ่ะ
ไม่แปลก
แต่ไม่ใช่ผมใส่คน
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาอันนี้เอา
มาอ่ะมันแปลกอยู่แล้วแหละแต่ไม่อยากเอาแปลกมากอ่ะ
โอเค เอาติดกันอะ
เฮ้ยอันนี้เลือกปะเนี่ย
ไม่ได้เลือก
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามองดิอย่ามองดิ
อ่ะ
อย่ามองดิ
โอเค
โกงเนี่ย
ชุดไรเนี่ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ชุดผลไม้
ผลไม้
เอ้ย ชุดผลไม้
ใส่ไงอ่ะใส่กล้วยเหรอ
ชุดอะไร
มันคืออะไรอ่ะชุดอะไรผลไม้อะไร
ส้ม
ไม่รู้อ่ะ
มักกะลีผล
มา ตัดภาพปึ้ง
คัด
มาแล้ว นี่แหละ
เฮ้ย
มันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับผม
มาดูกัน
ว่าใครอ่ะ จะได้เป็นคนใส่
แต่ไม่ใช่ผมอะ
ไม่รีรออ่ะ จับกันเลย
โห
ถือครับ
รีบจังก้า กลัวแล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่โกงนะ
เออ
ไม่โกง ไม่โกง
เออ
ไม่เอากูอ่ะ
กลัวป่ะ
วุบ ฝากครับคุณยะ
ใช่เหรออยู่ละ
อาริยะ
ยังยัง
ไอ้
พูน้องพูนครับเรียบร้อย
กูโด น กูโดน
ผมรอดครับ
กูโดน
โอเค ถือด้วยครับป้ายชื่อคุณอ่ะทีมงานครับ ขอชุดหน่อยครับ ขอชุดมา เลยโอ้โหกระเป๋าเดิมด้วยเขาเรียก
กูเป่าอีพีหนึ่งก็ได้นะ
เอ้ยเดี๋ยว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 นี
เออเออ่
เป็นความลับนะฮะ
กระเป๋าอาถรรพ์กระเป๋าอาถรรพ์ เดี๋ยวให้คุณภูนอ่ะ
รอดแล้วเรา
ไปไปไป
ขยี้ขยี้
เดี๋ยวให้คุณภูนอ่ะไปแต่งตัวกันก่อนแล้วเรามาเจอกันตรงนี้โอเคไหมครับ
ครับผมได้
ไปกัน
ส่งมอบไปเลย มาแล้วครับผมชุดผลไม้ของพวกเรานะครับผมนี่เลยชุดแตงโมครับผมรู้
มองกี่ทีก็น่ารักดูยังไงก็น่า
สึกไงครับชุดนี้
อายครับ
สั้นๆเลยอาย
อายอย่างเดียวครับไม่มีคำอื่นเลย
ผมว่ายังขาดอะไรบางอย่าง วันนี้สภาพแวดล้อมอาจจะ
อะไรครับ
ชื้นๆหน่อย
อืม
ผมมีอันนี้มาให้กันฝน นี่ นี่อ่ะไหนลองลองลอง
ผมต้องเก็บผมไหมครับ
แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกอันนี้ให้อิสระเลย
อ่ะ เก็บก็ได้อ่ะ
โอเค น่ารักมากครับผม
น่ารักไหมฮะ
โอเคน่ารักครับผม
อ่าโอเคฮะ
มา ทีมงานผมขอภารกิจหน่อยขอสมุดภารกิจหน่อย โอเคมาแล้วผมภารกิจ
ครับ ภารกิจยากไหมฮะ อี พี นี้
ไม่ยากครับผมภารกิจสำหรับเซฟวันโก
แมว แมวเหนื่อยเหมือน อี พี ที่แล้วนะครับ
โอเค ภารกิจที่หนึ่ง ไปตามหาชาใต้ธนาครับผม
โอ้โหแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
ซื้อเมนู signature ของร้านมาทั้งหมดสองแก้ว โอเคเวลาภารกิจนี้ไม่จับเวลา เดี๋ยวจะให้เดินถือกล้องไปคนเดียว
ครับผม
แล้วก็ อ่าอย่างที่บอกนะครับผม คนที่หายไปอีกสองคนนะครับผมไปเป็นตากล้องครับผมข้างหลังเลยทีมงานข้างหลัง
ใช่
โอเค โอเค มาเดี๋ยวให้คุณภูมิไปทำภารกิจกันก่อน พร้อมไหมฮะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมฮะ
โอเคหนึ่งสองสามไปกันเลยน่าจะอยู่โซนอาหารแหละอันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าใช่ไหม
อ่ะ
เออน่าจะอยู่โซนอาหาร
ไก่ด้วย อ่ะชุดนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
สิบเอ็ด
เรื่องเรื่องเรื่องความเรื่องความเรื่องความแบบน่ารักหรืออะไร
เรื่องความน่ารักดิน่ารักอยู่แล้ว
มึงไม่แบบ มุกเลยอ่ะ
ร้านไหนอะ
ครับเรียบร้อยแล้ว น่ากินจัง ขอบคุณครับธนาของแท้ครับ
บุยธนาของแท้ด้วย
นี
ชิมชิมยังชิมยัง
่ ยังครับรอชิมพร้อมกันเลย
เออ เอามาชิมพร้อมกันหน่อย
ได้
อืม
หืม
เข้มข้นสุดๆเลยฮะโคตรเข้มข้นเลยทุกคน
อร่อยอร่อย
ภารกิจนี้ถือว่าผ่าน มาเดี๋ยวผมฝากก่อน อร่อยอร่อยอ่ะฝากก่อนทีมงานฝากก่อน
ขอบคุณครับ
ภารกิจต่อไปนะผม ก็คือ ไปช่วยแม่ค้าขายของครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ร้านไหนก็ได้
โอ้โห อันนี้อันนี้ผมต้องเลือกเองหรือว่าให้พิธีกรเลือกให้
ให้ เดี๋ยวไปเลือกด้วยกัน
โอเคได้
ไปช่วยแม่ค้าขายของนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าไหนก็ได้ ขอลูกค้าสักประมาณขั้นต่ำห้าคนนะสิบนาที
อืม
ช่วยเขาขายของหน่อยชุดอย่างเงี้ยลูกค้าน่าจะสนใจเยอะโอเคไหมครับ
อ่า โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันเลยไป คุณเล็งเล็งร้านไหนไว้หรือเปล่าเล็งร้านไหนไว้หรือเปล่า
โอ้ ตามชุดผมแล้วก็ต้องผลไม้ครับ
ผลไม้เหรอ ได้ผลไม้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ไม่ใช่ผลไม้
ได้โอ้โหนี้
ร้านนี้ไหมร้านนี้ไหม
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้านนี้ไหม
เออนี่แหละ
เออ
ร้านผลไม้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปขอไปขอป้าเขาดูไป
โอเค
โอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เออผมขอช่วยขายของได้ไหมครับ โอเค
โอเค
สักห้านาทีสิบนาทีครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนผมช่วยเรียกลูกค้าเยอะๆเลยครับ
สนใจซื้อผลไม้ไหมครับ เราต้องมาขายผลไม้ครับ นี่ลูกค้าเรามา ครับใช่ครับ ทีมงานสั่งนี่นี่คือร้านของเรา ที่เราต้องมาช่วยขาย
Okay. Can I take take a picture with you?
โอเคโอเค
You are so cute.
นี่มี เอฟ ซี ด้วยนะครับเนี่ย นี่
แบงค์กูหล่อบ่ กูหล่อบ่แบงค์
ไม่มีใครมาซื้อผลไม้เลย พี่ครับซื้อผลไม้ไหมครับ ไม่มีใครซื้อผลไม้เลยพี่ครับซื้อผลไม้ไหมครับ หวานหวานอร่อยอร่อยไหมครับ ฝนมันตกครับ ค้ามเดินมัน ดูดิฝนตกเห็นไหม
เจอเพื่อนซะด้วย
เอาดิ
ตะกล้องตะกล้อง
อยากกินอะไรดีวะ มะม่วงวะมะม่วง
นี่ครับซื้อไหมซื้อไหมครับ
ก็นี่ไงมาด้วยกันซื้อซื้อด้วยกัน
อ่ากินด้วยกัน
กินด้วยกัน
ชุดน่ารักไหม เต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
เต็มสิบเหรอ
เออเนี่ยดูตั้งแต่หัวมีนี่นะมีก้านด้วยนะเนี่ย
เออชอบก้านนะเอาไปสิบเลยป่ะ
เฮ้ย ขอก้านเลยถ้าไม่มีก้านถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีก้านอะไร
พอก้าน ให้เจ็ดให้เจ็ด
โอ้โห
คะแนนก้านนี่ช่วยชีวิตไว้นะ
ออกจะน่ารักเนี่ย
น่ารักน่ารัก
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
มาแล้วครับผมโอ้โหจบไปแล้วภารกิจ
อ้าว
ภารกิจที่สองเราจบไปแล้วนะครับผม
ครับผม
สำหรับการที่ช่วยพ่อค้าแม่ค้าขายผลไม้เลย
ใช่
แต่ว่าให้เวลาทั้งสิบนาทีอ่ะเรียกลูกค้าได้ทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณสามคนครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านภารกิจอะดิงั้นภารกิจนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมแต่ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าช่วยช่วยป้าอยู่
ถูก โอเค โอเค อ่ะผมมีอะไรจะให้พิธีกรนะครับ
นะ อะไรครับ
ทีมงานขอ
เฮ้ย
นี่ครับผมไปอุดหนุน้ป้ามาเลยสี่กล่อง
โอ โอเคงั้นผมพร้อมหมดเลยนะ
เอ้ยสามกล่องแต่ป้าเขาแถมมากล่องหนึ่ง
เฮ้ยแถมด้วยโอ้ป้าใจดีอะ
เออป้า ป้าเขาน่ารัก
ป้าใจดีสุดเลย
อืม
โอเคเดี๋ยวผมเก็บกลับบ้านกล่องนี้
เฮ้ย เฮ้ย
มา
อันนี้คุณกินคนเดียวเลยเหรอ
ไม่บอกดิ
เกิดว่ากูไม่รักมึงนะ กูต่อยมึงไปแล้ว แต่กูรักมึงไงกูเลยไม่ต่อย
อ๋อโอเคโอเค
มา ภารกิจที่สามของพวกเรานะครับ
ครับ
ที่คุณพูนหรือคุณแตงโมที่จะต้องไปทำนะครับผม
ครับผม
ก็คือ ตามใจคนแปลกหน้านะครับผม หนึ่งอย่างตามใจคนแปลกหน้าหนึ่งอย่าง
คือยังไงครับ
ก็คือให้ไปตามหาคนแปลกหน้าหนึ่งคนครับผม
อ่ะ
แล้วก็ถามเขาเลยว่าอยากให้คุณเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาอยากให้ทำ
ก็คือ เขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำ
ใช่เราต้องทำแค่อย่างเดียวแค่อย่างเดียวเท่านั้นพออย่างเดียวพอ
โอ โอเคโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณพูนไปตามหาคนแปลกหน้าก่อน ไปเจอกันไป นี่นี่นี่
คนนี้ปะ สวัสดีครับ เอ่อรบกวนมีเวลาว่างไหมครับ
ว่างค่ะ
โอเคผมอยากให้ผมอยากตามใจคนแต่งหน้า อ่าอย่างหนึ่งให้พี่เลือกว่าจะให้ผมทำอะไร
อะไรก็ได้ ขอขอถ่ายนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ได้
โอเคไปไปกันเลยครับไปซอยนี้ก็ได้
คนอย่างเราต้องเป็นสาวเล็บเจลอยู่แล้ว
เราต้องไปเล็บเจลค่ะทุกคนวันนี้เรามีร้านประจำของเซเว่นโจเราไปทุกวัน
ถูกถูกลายที่จะเลือกให้นั่นก็คือ
เอ๊ะ
ยังไม่บอก
ซีเครตเม็ดเม็ด
ดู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 ชุดดูชุดก่อนไหมดูชุดก่อนไหม
ยังไม่บอก ชุดนี้เหมาะได้กับหลายลุค
เข้าเข้าอ่ะ
โอ้
เหมาะได้หลายลุคอันนี้ก็ everyday look นะคะเอาดีๆ
ไอ้เดี๋ยวนะครับพี่พี่ชื่ออะไรครับชื่อ
ถูก
ชื่อในเฟซ
คาราเมลค่ะ
โอเค อันนี้อยู่มอะไรครับอยู่มอะไร
ให้ถ่าย ให้ถ่ายหน้าตาแบบนี้
มรังสิต
อ่าไม่ใช่
มองเทพ
ดีๆ
ใช่หรือเปล่า
มเกษตร
อืมอาจจะสีเขียวเหมือนกัน
ใช่หรือเปล่า เขียวไหน
เดี๋ยวเหรอ
ธรรมศาสตร์
แตงโมข้างๆปะ
อาจจะยังนะ
หรือมแตงโม
อาจจะได้นะ
ก็น่ารักเลยล่ะ
กำลังแป๊ว
แต่ว่า
มอะไรสีเขียว
ทุกคนคะแต่ว่าเราเจอร้านเล็บละเจอกันแต่กล้องไกลมาก
เจอแล้วนะคะทุกคนเป้าหมายเราอยู่นี่
เอาอีก
สวัสดีค่ะหนูอยากให้พี่ช่วยเลือกลายเล็บให้เหมาะกับ
ให้กับบอกกับพี่คนนี้
คืนนี้
โอเค
ไหนพ่อค้าดูหน้าดูหน่อยครับ ขอขอถ่าย
ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่สวยครับ
แต่พี่ติดไปสวยแน่
ไม่ไม่ได้อยู่ไหนครับผมให้ผมให้เขาเลือกดีกว่า
ได้เลยดีกว่า
ไหนว่า ตาบุญให้มาเป็น
เดี๋ยวผมลองหยิบให้ดูด้วยเนาะได้ครับ
นี่มันยังเบาเกินไป ยังไม่เลิศ ยังไม่เลิศ
ต้องแบบตัวแม่ป่ะครับ
ถูกทำทั้งทีมันจะทำเบาๆได้ยังไงมันไม่เลิศใช่ไหมล่ะ
ตัวเขาก็ชอบมันเรื่องจริงแล้ว
ไปครับ
วางเหมือนเคยทำ
ไม่เคย
อันนี้เคยแอบทำปะคะ
ไม่เคยทำไม่เคย
เคยไปเจียวบอยมาก่อนหรือเปล่า
แต่คืออยู่อย่างนี้เลยนะ
ไม่เคยครับ
อย่างนี้ได้ล่ะ
ไม่เก่งครับเก่งนิดหน่อยไม่เคยทำ
เอาดๆ
ทำมาเป็นผู้หน่อยีเลย
โอ้โห ทำนานไหมครับอันนี้
ไม่เอา
ใช้เวลาใช่ไหมครับสามนาทีครับพี่
อ่า
แป๊บ
ใช้เวลา
เดียว
เดียว
โอ้ถือว่าเร็วนะติดเกินสามนาทีติดให้ฟรี
เร็วมาก
โอเค
รู้จักเวลาหรอ
โอเค
มาแล้วครับผมเล็บของพวกเรานี่เป็นไงเป็นไง
นี
โอ่
คือถูก้ต้องนะคะไม่ถูกแบบ
ย ตัวแม่มาก
จริงคือ ตัวแม่สุด
แล้วแล้วผมต้องใส่ไปเรียนไหมเนี่ย
ถูก
ๆใส่เขียนหนังสือให้ดูด้วยนะคะว่าเขียนยังไง
ใส่ หนึ่งอาทิตย์
อยู่สองอาทิตย์ไปเลยเต็มๆ
ถูกจริงๆ
ขอวาร์ปหน่อยครับผมขึ้นไอจี
ให้น้องเฟรนก่อนเลยค่ะ
เอ่อ Z I N S A N S E A R ซานซินเฟีย
อ่า
อ่า
ส่วนของหนูก็ C A R X M E L จุด L ค่ะคาราเมล
อ่าเอออ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่มาเลือกลายสวยๆให้ของเพื่อนเรา
คร
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมครับสามภารกิจที่ตลาดเซฟวันโก นี่ครับผลลัพธ์ของพวกเราชาใต้แล้วก็ แตงโมก็คือขายขายขายของช่วยแม่ค้า
อืม
แล้วก็จะเป็นนี่เล็บสวย
พ่อหนุ่มเล็บเจลฮะพ่อหนุ่มเล็บเจล
ๆโอเค
มาตาย
มาสรุปคะแนนกันดีกว่ามาสรุปผลกติกากัน ภารกิจที่หนึ่งซื้อชาใต้ผ่านครับ ภารกิจที่สอง ช่วยแม่ค้าขายของเหมือนจะไม่ผ่านนะครับผม
เสียดายอ่ะ
ภารกิจที่สามติดเล็บเจลโอเคถือว่าผ่านครับผม
ต้องผ่านอยู่แล้วครับอันเนี้ย
อ่าแสดงว่าหักลบไปหนึ่งร้อยบาทก็เหลือสองร้อยบาทรับไปเลยสองร้อยบาท
มีตังกินข้าวแล้วเว้
มา
ย
ถึงเวลาของคุณแล้วที่จะต้อง
เฮ้ย
จับฉลากเลือกสถานที่ให้ไอ้สองคนนี้มันโดน
โอเค โดนแน่
ขอฉลากหน่อยครับ มาแล้วครับผมสำหรับสถานที่ที่คุณจะให้ไอ้สองคนนี้มันไปโดนนะ
โดนแน่โดนแน่โดนแน่
อาจเป็นผมก็ได้ ต้องรอดู
ไอ้เขา
หรืออาจจะเป็นผม
อีพีต่อไป
อยากให้ใครเป็นอยากให้ใครโดน
แม่
อ่ะ
คุณแม่อริยะ
ลองเม้นมา
หรือว่าคุณจิรบู
อันนี้ผมสุ่มเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะสุ่มเลยหลับตาก่อนหลับตาก่อนโอเคหลับตาก่อน
สถานที่ โอเค
มา โอ้เล็บเล็บเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โหเล็บสวยท่านด้วยเล็บสวยท่านด้วย
ที่ไหนเนี่ย
รออะไรอ่ะ
ตึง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 
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอา
ตึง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  ไปโชว์นู่นเลยไปโชว์นู่นเลย อืมเท
เอาอะไรครับ
น
อ่ะ
อะไรสวนสวนอะ
สวนหันมาดิ
สวน
สวนจตุจักรโอ้ไปไกลแล้ว
สวนจตุจักร
ทำอะไรวะเนี่ยแล้วภารกิจจะเป็นไงครับเนี่ย
ด้วย
อ่ะรอชม
โอ้โห
อี พี หน้าครับ
รอชม อี พี หน้า
เรื่องเดียว
แต่ไม่รู้นะว่าใครจะโดน
แต่ไม่รู้นะว่าใครจะโดน
จริง อยากให้ใครโดนคอมเมนต์
เอออยากให้ใครโดนคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาตรงนี้ตรงนี้โอเค ใครจะโดน อี พี หน้า เรามารอติดตามกัน
เที่ยวมึงกินกันมาสองคนเนี่ย
จุกรูสำหรับวันนี้พวกเรา BLABOF ขอลาไปก่อน สวัสดีครับแป๊บแป๊บแป๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ Subscribe ตะไคร้
ไปแล้วบ๊ายบาย จุกรูจุกรูจุ๊บจุ๊บ อร่อยเลยนะอร่อยเลยนะอร่อยเลย รู้ละอร่อยแล้วอร่อย หวาน อร่อยเยอะนะ